ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โอเคนะเรื่องนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมสงสัยอะไรอีกไหมครับเด็ก
อ้อเยอะมากเลย
ครูครับ ไม่อยากเรียนที่นี่แล้วมัน
อ
ใช่ครับ
ๆอ่ะ
อ้าว
สกปรก
พูดใหม่สิ
อ้าว
ไม่อยากเรียนที่นี่แล้ว
ฮึ
มันสกปรกอะไรก็ไม่รู้อย่าลงไป
มันสกปรกยังไงที่นี่ออกจะสะอาดใช่ไหมหวาน
อยาก
เออคือ
อยากไป lab อะครับ อยากไป lab
เขาเขาเข้าข้างเด็กนะ <chuckles>
อยากไปแล็บใช่อยากไปแล็บ
ไปแลบเหรอ
อยากไป lab อะ
ใช
โอ
แล็บเลยเหร่อมันไม่ใช่
้
lab เราด้วยสิ
คือแบบผมเรียนที่นี่แบบเรียนไม่รู้เรื่องเลย
ใช่
เลยเห
โอ้
ๆ ๆ ๆ ๆ
รอ
หวานหวานหวาน
แล้วกลิ่นมันเหม็น กลิ่นมันเหม็นด้วย
เออ
กลิ่นเหม็นด้วยเหรอ
แปนแกตดหรือเปล่า
ใช่ๆ ๆ
อืม
โอ้ไม่ไม่ใช่แกแหละตดไม่คือคุณครูน้ำหวานเขาตดน่ะเขาก็มี
แกตดเหรอ
ไม่
ฮะ
กลิ่นเหม็นเหม็น
ๆ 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 ๆ
มันแบบกลิ่นเหม็นมันก็ไม่มีสมาธิเรียนอะครับ
ฮะ
ใช่
อ๋
เออ
ๆ ๆ ๆ ๆ
อนั้น
เอาไงดี
ไฟก็ไม่ค่อย
นั้นนั้น
อะ
สว่างด้วย
เดี๋ยวครูขอตัวไปปรึกษากับเออหวานแป๊บนึงนะว่าคุณครูหวานออกมาเร็วมาปรึกษากัน
อืม โอเคคุณโต๊ดอึบอึบ
ไม่คือเขา
ใช่เอาไงอะ
คือเราไม่มีที่สอนแล้วมาสอนแบบห้องไอเนี่ยห้องเออใต้ดิน
เออห้องใต้ดินใช่
หวานคือเขาก็อยากพาเด็กไปแลบอย่างนั้นแต่เราไม่มีแลบในเมืองนี้อ่ะเอ้ย
นั่นแหละก็มีแต่แลบดรเลสแต่แต่เราไม่ใช่เจ้าของไงดรเลสจะว่าไหมอะ
เอ๊ะ แลบดรเลส เอ๊ะแต่แต่ดรเลสเป็นคนแบบสติสติเฟื่องนะหวานเราสามารถไปขอได้ว่าดรเลสแบบว่าน่าจะใจดีอยู่นะ
เออเขากลัวดรเลสจะเอาเด็กพวกนี้ไปทำการทดลองนะสิ
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่หรอกเด็กนี่เดี๋ยวเราเราเราจะดูแลเองหวานก็ต้องดูแลเด็กด้วยนะเข้าใจไหม
ไม่หรอกเออไม่หรอกไม่หรอก ได้
แกเป็นเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ฟรีโตสสุดหล่อเท่นะ
ได้ โอ้อันนี้เขาว่าไม่น่าใช่
ไปนั้นนั้นพาเด็กๆไปดีกว่าเอ้า
ไปไปกันเลยดีกว่า อะอ้าวอย่าบอกนะว่าหลับแล้ว
สรุปได้ไปแล็บไหมสรุปได้ไป
อ๋อ
เด็กชายเพชร
แล็บไหม?
อยากไปแล็บแล้ว
คุณมันนอนอะไรแถวนี้ ไม่ทำตัวให้ดีไม่ไม่ทำตัว
ไปก็ได้ครับ
อา
ให้ดีๆก่อน
อะอะอะอ้าว
ผมเป็นลมเพราะกลิ่นมัน
เอาเอา
โอ
เหม็นเกินไป้เออ
โอ้มันเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยออกนั่นนั่นก็ออกนั่นออกไปจากออกไปจากห้องก่อนเร็วเร็วๆออกมาออกมาออกมา
มามามาออกมามาเร็วเร็วเร็ว
เป็นลมเลยครับ
โอ้ยโอ้เป็นลมเลยเหรอไหวไหมน่ะ
อ๋อ เป็นลมเลยโอเคนั่นเดี๋ยวคุณครูจะพาไปแลบนะแต่ว่าต้องทำตัวดีๆแล้วก็ห้ามทำ
เอามามา สูดอากาศบริสุทธิ์ ใช่ห้าม
ของพัง
เย
ดื้อห้าม
ห้ามดื้อ
้
คือ
ซน
อาจารย์แล้วสรุปอะไรอะไร
ห้ามไปแตะต้องอะไรด้วย
ครับ
ตายใน สรุปอะไรตายในห้องอะ
ได้เลยแปะตามครูมามาขึ้นรถคุณครูเลย
อ่า อะดีไป
มาหวานขึ้นมาเร็ว
โอเค
เดี๋ยวเด็กๆขึ้นหลังกระบะเลย
มา
ครับ
เด็กๆไป
โอเคไปกันเลย let's go โอ้ยเด็กๆถึงแลบแล้ว
เออ
โอ
แล้วดรเลจะอ้ยู่ไหมอ่ะ
เย
เราจะมากวน
้
นี่แหละครับแล็บ
เขาไหมเนี่ย
ผมจะ
ใช่อย่า
ใช่แล้ว
ผมอยู่ที่นี่ผมจะ
อย่าทำ
ใหญ่มากเลย
ตั้งใจเรียนเลยครับ
อย่าทำตัว
ใช่ๆ
โอ้โห
ๆ
ซุกอย่าทำตัวซุกซนนะเดี๋ยว
อย่าดื้อละกัน
เดี๋ยวอาจารย์จะเออไปขออนุญาตเจ้าของแลบแป๊บนึงเขาจะให้ไหมเนี่ยหวาน
ใช่ดีแล้ว อย่าดื้อกันนะ
เอ่อด็อกเตอร์เลดด็อกเตอร์เลดอยู่ไหนอยู่ไหมเอ
เฮ้ ย ด็อกเตอร์เลด็อกเตอร์เล
่ ย นั่นไงด็อกเตอร์เลด
อยู่ไหนอะ
วันนี้ผมพาเด็กๆมาเขาเรียกว่าทำการทดลองพอจะมีห้องทดลองให้พวกเราแบบพาแบบมาทดลอง
ทำไม
เหรอ
อะไรอย่างนี้ไหมด็อกเตอร์โอ้ย
เอ้ยอย่า
อื
ด็อกเตอร์อย่าทำร้ายเด็ก
ทำร้าย
ตีเด็ก
ม
อืม
มึงนะ
โอ้โห
คิดก่อนอืมอ๋อดรพอจะมีอยู่นะก็ตรงไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวาเอ้ยตรงไปทางเมื่อกี้มาเมื่อกี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยก็ได้
<chuckles> อ๋อ
อ๋อเอ้ยอย่าไปยุ่งกับเครื่องนี้สิไอ้เครื่องนี้
เลี้ยวซ้ายเหรอ
เฮ้ยอย่า
มันมันเป็นเครื่องที่
อ๋อ
อย่า
แบบว่าสลับร่างเลยนะ
อ่ะ
ใช่มันอันตรายมากอย่าไปใกล้อย่าไปแตะแล้วกัน
ใช่สองสองคนนี้ก็เคยลองแล้ว
อื
ว่าเคยลองแล้วแล้วก็แบบว่าโป้ง
จริงเหรอครับ
ใช่
โป่งเนี่ยคือ
จริงเหรอ
รู้เปล่าว่ารู้เปล่าศาสตราจารย์นะเคยเข้าไปในนี้แล้วก็สับร่างกับศาสตราจารย์หวาน
ระเบิด
เป็น
นั่นแหละ
เป็นศาสตราจารย์แต่เมื่อไหร่น่ะ
ใช่
ไม่รู้ครับ ไม่รู้
อาจารย์ไม่ใช่ศาสตราจารย์
เอาเป็นว่าเป็นก็เหมือนเหมือนกันแหละโอเคทุกคนเด็กๆตามมาเลย
อยากเรียนแล้ว
โอเค
อยากเรียนแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่าให้เด็กซนนะคุมภูมิประพฤติเด็กด้วย
นะ
ได้เลยได้เลย
ได้เลย
ครับ
ของพังปรับชิ้นละสองแสน
เด็กพวกนี้เขาไม่ดื้อ
สองแสน
อุ๊ย ผม ผมจะไม่ซน
ห้ามซนเด็ดขาด
โอเคอย่าดื้อแล้วกัน
เข้าใจ
อยู่ที่นี่จะ
ห้ามไปแตะต้องอะไร
ไหมเด็กชายเพชรเด็ก
ตั้งใจเรียนตลอดเลย
มั่วๆนะ
ดีมากเลยเด็กชายเพชรเด็กชายนนท์ตามมาตามมาโอ้ยนั่นไงมีลิฟต์
แอ
ครับ
ด้วยแฮะว้าว
ไหน
หวานเคยขึ้นลิฟต์ไหม
ไม่เคยเขาไม่เคยมาตรง้นี้เลยอ่ะ
โอ
นี่อย่าเพิ่ง้เข้าไปอย่าเพิ่งกดแล้วนะโอเคเข้าไปเลย
โอ โอเค
อย่าเพิ่งไป้มือบอลมืออะไรนะโอ
โอ
มาอย่าไปกดอะไรมั่วๆแล้วกัน
เค เอ้าใครกดเนี่ย
อ่ะอ่ะอ้าว
อ้าว
อ้าว
อ้าวเอ้า
ผมไม่ได้กด
เด็กชายเพชร
เปล่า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 
เด็กชายเพชร
อย่ามือบอล
เปล่าเปล่า
ดื้อ
สิ
ผมไม่ได้กด
โอ้ยโอเค
อะไรเนี่ยโอ้โห
โอ้
โอ
ขาวจั๊วเลย
อยากเรียนแล้ว อยากเรียน้แล้ว โอ้
โอ้โอ้ยอย่าอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าอย่าไปอ้าวเอ้ยอย่าไปทุบ
โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าพังข้าวของโอ้ยชิ้นละสองแสนไม่นะ
เอ้ย
โอ้
เรียบเรียบร้อย
อย่าพังอย่าพังเด็กเด็กชายนนท์วางไว้ที่เดิมเด็กชายนนท์วางไว้ที่เดิม
เอาสามแสนสี่เอาห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแสน
วางแล้วครับ เอ๊ย
อ่ะล้านหนึ่งแล้วอ่ะ
โอ้ยวางไว้ที่เดิมเดี๋ยวนี้เลยนี่มันชิ้นละสี่สองแสนแล้วนะ
โอ้ ย
วางแล้วครับวางแล้ว
จะกี่แสนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหนึ่งนะเขาว่าเขาต้องคุมประพฤติเด็กและต้องไปเอาไม้มา
วางแล้ว
ได้
ถ้าฉันกลับมาแล้วไม่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ฉันจะตีพวกเธอ
แบบนี้ต้องเจอไม้เรียวไม้เรียว
นี่ไปเอาไม้ก่อนนี่ทำที่ที่ข้าไปเอาไม้มาตี
ไหนไหน ไหนไหนไม้เอาเอาที่ดับเพลิงไหมที่ดับเพลิงตีเลย
หวานใจเย็นนะมันนั่นมันนักเรียน
ฟาดหัว เอาเราโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ฮึบโอเคไป
โอเค เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอ้ยโอเค
เอา
อ้าวอะไร
เปิดประตูได้
ไม่อยากสอนขนาดนั้นเลยเหรอมา
ไหนเอ่ยเอา
ฮึบอ้าว
เอาอยู่อีกห้องเอา
อ้าว
อ้าว
อ้าวเอานี่มาทำอะไรตรง
เอาเด็กชายเพชรไปไหน
อ้าว
นี้เข้าไปในห้องอย่าดื้อดิ
เข้าไปในห้องเดี๋ยวนี้เลย
ผมตื่นเต้นอะ
แล้วเด็กชายเด็กชายอะไรนะเด็กชายเพชรไปไหนเนี่ย
นี่ไงเด็กชายเพชรเด็กชายไปนั่งเก้าอี้เดี๋ยวนี้ไปนั่งที่โต๊ะเดี๋ยวนี้เลย
ก็ผมตื่น ผมตื่นเต้นน่ะ
อย่าดื้ออย่าซนตั้งใจ
อย่าซน
ตรงไหนครับ
เรียน
นั่งตรงไหนก็ได้เนี่ยมีให้นั่งเนี่ยเยอะเลย
เปลี่ยนไปแต่อะไรแล้วกัน
นั่งตรงนี้อ่ะอ่ะเด็กชายเพชรมานั่งนี่เลยมานั่งนี่มานั่งนี่เดี๋ยวนี้เลย
โอเค
อืม
ดื้อจริงๆเลย
ถ้าพามาเรียนที่นี่แล้วดื้อก็ไม่พามาอีกอะนะจะให้นั่งห้องเหม็นๆต่อนะ
ใช่แล้ว โอเคได้มาเข้าเรื่องของเราต่อกันเลยเรื่องที่จะสอนต่อไปคือเรื่องของพิษงูนะครับผมนะ
อืม อ๋อใช่เหรอครับคุณครูใช่
โอ
ใช่
เหรอ
้
แล้วใช่แล้วหวานก
ครับ แล้วแล้วตัวอย่างอยู่ไห็นอะ
เออเออตัวอย่างเหรอ
อืม
เออเออเดี๋ยวเออนักเรียนนั่งรอก่อนนะเออหวานมามานี่ก่อนมานี่ก่อน
ครับ
ครับ
อ้าว
โอเคครับ
โอ้
ได้ครับ
อ้าว
หวาน
อะไรเนี่ยสอนเกี่ยวกับงู
เออ เออไม่มีพิษงู
แล้วแกจะบอกว่าสอนนำงูทำแป๊ะอะไรเนี่ย
เราต้องสอนนะ
ก็ก็จริงก็เราเรียนมาถึงบทนี้แล้วแต่ว่าเราไม่มีไง
เออ เดี๋ยวเขาโทรไปถามดรเลสเป็นนึงว่ามีหรือเปล่าแล้วกัน
โอ้ยโอเค
โอเคดรเลส
อืมว่าไงว่าไงว่าไง
เออด้านบนมีพิษงูไหมอ่ะพอดีผมต้องสอนเรื่องพิษของงูอ่ะ
อืม
ไม่ได้สกัดไว้เลยอ่ะ
ไม่ได้สกัดไว้เหรอเออแย่ละ
อืม
เอาเป็นตัวก็ไม่มีเลยเหรอ
แย่ละ
อ่าน่าจะขาดสต็อกอะพอได้กินหมดแล้ว
นั่นนั่นผมขอใช้คอมเหมือนนะว่าจะสั่งเอ่อพิษเนี่ยจะสั่งยาทางอินเทอร์เน็ตอ่ะ
โอเครู้รู้ location location lab ใช่ไหม
เออรู้ครับรู้รู้
ใช่
โอเคโอเคโอเค
โอเค
โอเคโอเค
มีหวานมีคอมอยู่นะเดี๋ยวเราจะมาสั่งงูกันเลยดีกว่า
อืม ได้เลย
โอเค
โอ้โฮ กลับมาที่เว็บนี้อีกแล้วเหรอการ
มันมันไม่มีของจริงๆอ่ะแบบเลื่อนหาหลายเว็บแล้วอ่ะแต่แบบเขาว่าเว็บนี้น่าจะมีของนะเรื่องแบบ
อืม โอเคๆก็ได้วะ
ของอะไรเงี้ยเออโอ้โห
อืมโอ้โฮ หน้านี้มาอีกแล้ว
อะไรเนี่ยนี่ไงงู
เฮ้ย อันนี้งู งูอะไรเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่รู้เหมือนกันแต่งูตัวสีขาวอ่ะเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูแป๊บนึงนะเอ่องูงูตัวนี้เป็นงูมาจากประเทศออสเตรียเหรอส่งฟรีส่งไวทั่วประเทศ
อ๋อ โอเค อืมส่งฟรี ส่งฟรีอีกแล้วมุกเดิมเลยเท่าไรอะ
อ๋อ
แปด แปดพัน บาทเหรอ?
แปดพันบาทเลยโอ้โห
โอ้โฮ ก็ถูกกว่าที่อื่นนะ เพราะที่อื่นแบบเป็นแสนเป็นหมื่นเลยอะ
เออนั้นเดี๋ยวเราเราสั่งงูดีไหมแล้วเราให้ดรเลสแบบเอามาส่งให้เราดรเลสจะได้จ่ายไงดีไหม
เออ ได้ ๆ ๆ ๆ เอาเลย ๆ
โอเคโอเคโอเคนั่นกดซื้อเลยแล้วกันจึ๊บ
อ๋อ โอเค
น่าจะมาภายในหนึ่งชั่วโมงนะนี่โอเคโอเคเด็กๆเข้าใจไหมเนี่ยเรื่องที่อาจารย์สอน
โอเค
อา
ไหนงูอะอาจารย์
งู
ออ้าว
นิดหนึ่งครับ
งู
นิด
งูเหรอ
เออ
อยากเห็นงูอะ
ก็เราก็เรียนทฤษฎีก่อนไง
เออ แล้วก็เรียนทฤษฎีก่อนไงใช่ใช่
เออ ใช่ แล้วค่อยแบบมาทดลองงูทีหลัง
อ๋อ ผมงงอะ
ใช่
ใช่
งง
ไม่เห็นงูแล้วไม่เข้าใจ
โอ้โห
เออโอ้โฮ
หวาน เด็กพวกนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นอัจฉริยะยังไงวะเอ้ยเสียงโทรศัพท์ดังหวาน
คือเด็กจะดูให้ได้เลยอะ อืมอ อ ไปรับสิการ
ไปรับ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 
โอเค ๆ
โอเค
ชุบๆ
อ่าฮัลโหลครับดรเลส
ๆๆ ๆ
อ่ะฮัลโหลฮัลโหลอ่าคุณใครสั่งของนะโคตรแพงเลย
ฮัลฮัลโหล เออผมผมสั่งเองดรจะฝากใจนะดร
<chuckles> โอ้
มันคืออะไรอ่ะ
เออ
มีเสียงได้วยเสียงฟอฟอ
คือ
มันคือเออหวานหวานจะบอกดีไหม
เออ สิ่ง แมว ๆอ๋อสิ่งที่เอาไว้แบบว่าสอนเด็กวันนี้ไง
เฮ้ย ไม่ใช่สัตว์อะไรใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไว้เป็นสิ่งของ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่ารู้นะว่าสัตว์เข้าแลบอ่ะ
เอาไว้สอนนักเรียน
แต่มันจะเป็นผีเสื้อก็ได้ผีเสื้อ
โอเคแล้วแล้วด็อกเตอร์จะส่งมาทางไหนอ่ะ
เอาผมผมผมส่งลงลิฟต์ไปแล้วอ่ะเออ
อ๋อโอเคโอเค
อ้าวเหรอโอเคๆ
แกะกล่องให้ดีนะ
โอเคครับ
ขอบคุณมาก
โอเคเอ้ยนักเรียนนักเรียนของมาแล้วเว้ยงูมา
ไป ส่งมาทางลิฟต์เหรอ?
โอ้
แล้ว
ไหนไหน
ใช
ไหน ไห่นครับไหน?
นี่นี่นี่แต่ใจเย็นๆนะระวังมันกัดนะออกห่าง
อ๋อ ผมอยากเห็นแล้ว
ออกห่างจากประตูสี่บล็อกออกห่างจากประตูสี่บล็อกโอเคไหม
โอเคครับ
ใช่ประตูสี่บล็อก
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูจะไปเอาเอง
หนึ่งสองสาม สี่
ไหนเอ่ยไหนงูอ่ะ
อือไหนอะ
โอ้ยงู
อือ ไหน
งู
อุ๊ย เฮ้ย
โอ้ย
งู
อะไร
โอ้ยแต่มันดู
งูอะไรอะ
อะครับ
มันดูเชื่องนะดูสิ
อุ๊ยแต่ในรูปสีขาวทำไมไม่เห็นมีความขาวเลยวะ
โอ้ผมอยากเห็นงู
เอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยใจเอ้ย
เฮ้ย อย่าอย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้เด็กชายนนท์
เอ้ยแต่มันแต่แต่มันไม่กัดนะมันดูเชื่องมากเลยโอ้โอ้
โอ้โฮ
โอ้
งู
โอ้ยมันดู
มันอาจจะรอสวบแกทีหลังหรือเปล่า
น่ารัก
มันดูรักเขาด้วยอ่ะนี่นี่เล่นเล่นกับมันได้เล่นกับมันได้นะเด็กชายนนท์เนี่ยมันน่ารักมากเลย
มันจะสวบแกทีหลังหรือเปล่า
โอ้โฮ
โอ้เฮ้
งูน่ารัก
ผมลูบหัวได้ไหมอะ
ย
ลูบหัวอะ
อ้าว ไม่กลัวมันหน่อยเหรอ?
มันลูบหัวเอ้ยมันกระโดดขึ้นหัวด้วยดูดิ
มันจะรัดคอผม
อุ๊ย
มันจะรัดคอ
เฮ้ย ๆ ๆ
มันจะรัดคอ
ไม่ ๆ มันหยอกแหละ มันหยอก มันหยอก
อ๋อโอเคนั่นไปที่ห้องทดลองกันต่อดีกว่าเจ้างูเดิน
เออ
เฮ้ย
ตามมามันเดินตามมาแหละหวานมาเร็วนี่
Gucci Belt มาเร็ว
ไหนเจ้างูไปไหนเนี่ยมาเร็วมาเร็วเจ้างูไปเร็ว
<chuckles>
น้องยังไม่ค่อยรู้ทางหรือเปล่า อา มานี่
อาจจะไม่ชินกับกลิ่นนะเพราะว่างูมันเป็นสัตว์ที่มีจมูกไปน่ะน่าจะมีแหละ
ๆ ๆ ใช่ มี มี แล้วก็แบบใช้ดมกลิ่น ใช้ลิ้นแบบในการแบบ
มาเร็วมาเร็วรอมารอมาเอ้ยปิดประตูเลยโอเคเดี๋ยวครูจะ
ล่อมา
โอ
มาสอน้ ต่อนะครับผม
ใช่ เราต้องชำแหละงูไหม?
ก็คือ
<chuckles>
ต้องชำแหละงูไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้สอนเรื่องอะไรเหรอครับ สอนเรื่องอะไรอะ
ก็
ผมไม่รู้เลย
เรื่องพิษง
เรื่องพิษงูนะก็พิษงูเป็นสิ่งที่เอาไว้ป้องกันตัวสำหรับงูนะบางชนิดเท่านั้นก็คือ
ู เอาไว้หากิน
ถ้า ใช่แล้วเอาไว้หากินแล้วเอาไว้ป้องกันตัวก็คือถ้าเราไม่ทำอะไรเขาเขาก็ไม่ทำอะไรเรานะครับผมนะ
อ๋อ ครับ
ใช่
ก็ ไหนลองบอกมาดิว่างูที่มีพิษมีงูพันธุ์อะไรบ้างครับผมนะเด็กชายนนท์
งู งู งูแดงครับ
งูงูแดง
งูแดงคืออะไรวะ งูอะไรวะ
คือผมเห็นมาจากการ์ตูนอะ
งูแดง
มันมีพิษด้วยงูแดง
งู
งูแดง
งูแดง
คืออะไรวะ
งูปากคอแดง
อะไร อ่า
นายรู้จักได้ไง
อ๋อ เหรอ
เด็กชายเพชร
งูแดง
เด็กชายเพชรมีงู
อ่าตอบมา
งูหวาน
อะไรบ้าง
ตัว
ครับ
ที่มีพิษ
หนึ่ง
งูหวานครับ
งูหวาน
อะฮะ งูหวาดคืออะไรวะ
คืออะไร
คืองูที่มีชื่อหวานครับ
โอ้ อ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่แล้ว
อันนี้
เออ
โดน
น่าจะนี่น่าจะ
อาจารย์อย่า
ตีตูด
ล้อเลียน
ตี
ไปที
อาจารย์นะครับโดนหักไปหนึ่งคะแนน
ผม
จริงสองคะแนนเลย
ก็เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างงูที่มีพิษนะครับผมนะก็เป็นพวกงูเห่างูงูเห่าแล้วงู
งูหางกระดิ่ง
งูหางกระดิ่งเนี่ยอันนี้ก็งูน่าจะเป็นงูหางกระดิ่ง
ครับ
ใช่อันนี้งูหาง
นะ
อ้าวมันก็มีพิษสิครับ
กระดิ่งแล้ว ใช่แล้วก็คือเราเรียนเกี่ยวกับพิษงูไง
เออเออก็ใช่นะ เราก็ต้องรีบพิษงูไงเด็กชายนนท์งงอะไรเนี่ย
อ๋อ
ใช
อ๋อค่รับ ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจเรียน
นี่แล้วก็เดี๋ยวครูจะบอกนะงูที่อันตรายสุดในไทยนะจะเป็นงูทะเลเคยเห็นไหมงูทะเลตัวที่มันแบบขาวๆดำๆอ่ะนั่นแหละมี
ไม่
อ๋อ เ
ตัวนั้น
ไม่ไม่
คยเห็นใน
คือบอกเลย
เคยครับ
การ์ตูนครับ ในการ์ตูน
นั่นแหละครับมีพิษร้ายแรงมากนะเวลาเด็กๆไปเที่ยวเกาะก็ระวังกันด้วยนะนี่
อืม อืม
เดี๋ยวครูจะมารีดพิษงูเลยดีกว่านะทุกคนทุกคนก็ต้องออกห่างกันนิดนึงนะหวาน
อุ๊ย เฮ้ย การรีดพิษงูนี่เหมือนรีดนมวัวไหมเนี่ย
ไม่ไม่เหมือนหรอกหวาน
ผมเป็นคนรีดเอง
อ้าว เหรอ <chuckles>
ผมเป็นคนรีดได้ไหมครับ
เออทำ
อุ๊ยไม่ได้
อะไรนะ
ไม่
ผมเป็นคน
อยากรีดอยาก
ได้ๆ ๆ
รีดพิษได้ไหมครับ?
รีด อยากรีดอยากรีด
เอออยากรีดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนี่ยเด็กๆท่านเด็ก
อันนี้มันอันตรายเกินไป
มาอันตรายมากนะ
เออ เออตกใจ
เอ้ยเด็ก
ถ้าพิษมันเข้าตานี่คือแบบโอ้โฮ
ใช่ใช่
ไปหวานเลยนะ
อ๋อครับ
เออครูว่าเด็กชายพีทไปอยู่ไกลๆก่อนดีกว่าเด็กชายนนท์ด้วยนะเดี๋ยวระวังพิษมันจะกระเด็นใส่หน้า
ใช่ไปนี่เด็กชายนนท์กับเด็กชายพีชมาอยู่ตรงนี้
บอกนะถ้าพิษมันกระเด็นใส่นะเด็กๆอาจจะตาบอดเลยนะมาเจ้าโง่มานี่เลยมันรีดพิษเร็วมันเร็วมาให้รีดซะดีๆ
ใช่ เฮ้ย
น่ากลัว
รีดซะดีๆเอ้ยอย่าดื้อสิเอ้ยอย่าดื้ออย่าดื้อ
สสู้กัน อุ๊ย
อย่าดื้อดิเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้งู
อุ๊ยอ้าว ๆอ้าว
เอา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 ทุกคนทุก
โอ๊ย
กลับมานี่กลับมานี่โอ๊ย
คนระวัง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 
อาจารย์
เอาเอาเอา
โอ๊ยโอ๊ยอ้าว ๆ โอ๊ยอะไรเนี่ยเอ๊ย
ไอ้งูงูงูมันดื้องูมันดื้อมันไปไหนมันไปไหนมันไปไหน
กลับมานี่ กลับมานี่โอ้ กล้ามอยู่ตรงนี้
มาให้รีดมา
กล้ามอยู่ตรงนี้
ให้ผมจะช่วยจับ
ให้รีดซะดี
หายไปไหนแล้ววะ
นี่ไงนี่ไงด้านหลังนี่ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ผมอยากจับ
ฮึบ ฮึบ
อาจารย์
ไอ้
อ้าวอะไรวะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นระวังงูมันกัดระวังงูมันกัด
อ้าว ไหนไหน
โอ๊ย
นี่ไงนี่ไง
ไหนอะ
นี่ไง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กานอยู่ตรงนี้
นี่ครับ ตรงนี้ ๆ
อยู่นี่อ๋อ
ตรงนี้ เออ
ๆ ผมช่วยจับไหมครับ?
เออ
ไปไหนแล้วเออ
เออไม่ไม่ต้องชอบเอ้ยเด็กๆไปอยู่ในห้องเดี๋ยวนี้เลยเด็ก
อา ครับครับ
อา ๆครับ ๆ ๆ
ๆไหนมันอยู่ไหนเอ่ยเอ้ามันมันวิ่งไปวงกลมทำไมเนี่ยเจ้างูเอาหาย
เออ ไหน ไหน อ้าว อ้าว
อ้าวเอานี่ไง
อ๋อ นี่ไง เก็บ เก็บ การรีบรีบรีบ
เก็บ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 นี่ไงได้แล้วโอเคถือว่าเป็นให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมา
โอเค อุ๊ยยากมากเลย โอ้โคตร โคตรดีเลยวิ่งรอบห้อง
โอเค
รอบแบบ lab ขนาดนี้ เออ ขังไว้เสียเลย
เนี่ยไม่ไม่ไม่พาเจ้างูมาได้ไอ้เจ้างู
น้องดื้อไง ต้องกักบริเวณ
นี่ไปมาได้มันต้องให้เด็กๆมาดูด้วยเนี่ยมันน่าจะไม่มีพิษนะ
โอ้
โอเค
น่าไม่ไม่ไม่อันตรายแล้วนี่เด็กๆสามารถเล่นกับมัน
เจ็บไหม?
แค่มีแต่ว่าแค่แบบเศษ
ได้
เออ
เสี้ยวนิดหน่อย
กินได้ไหมครับ ผมอยากลองกินอะ
อ๋อกินไม่มันกินไม่ได้ครับผม
ๆ กินไม่ได้
อ้าว
ไม่
อุ๊ยสี
อ้าวเหรอ
อันตราย
สีเหมือนน้ำหวานเลย
โอ้โฮไม่น่าใช่นะนี่
โอ้โหกินไม่ได้กินเข้าไปมันอาจจะกัดลำไส้ทะลุเลยนะ
ผมอยากกินน่ะ
ใช่จะ
นี่
อ๋อ
กัดตั้งแต่ปากอะแหละตรงนี้เลย
ปิดประตูไว้ด้วยนะอย่าเปิดนะเดี๋ยวมันจะออกนะนี่คือพิษงูนะครับก็พิษงูก็
มา
ครับ
อันตรายมากนะทุกคนนี่เดี๋ยวคุณครูจะให้จับนะแต่ว่าห้ามไปกินนะครับเข้าใจไหม
ใช่ ให้จับแค่ขวดนะไม่ให้เปิด
ได้ครับ
นี่ให้จับ
นะ
ไหน ๆ
แค่ขวดนะ
อ๋อ
อื มเป็นไง
อุ๊ย อา เด็กชายนนท์เอาไป
ครับผมขอลองชิมสักนิดไม่ได้เห
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
รอครับ
เราไม่ได้ไม่ได้ไม่
ไม่ได้ไม่ได้
นิดนึงครับ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โฮ
เราเล่นครับเราเล่น
โอ๊ยเฮ้ย
โอ้ยเด็ก
เราเล่นครับเรา
เฮ้ย
ชายนนท์
คายออกมา
คายทุยถึงได้ว่า
ไม่ได้กินครับไม่ได้กินไม่ได้กิน
อ๋อแล้วไป
อ๋อ
ผมแค่ทำเสียงน้ำลายเฉย
เอ้ยไอ้ไอ้งูมันขู่งูมันขู่เออโอ้ยโอ้ย
ฟังเสียงเฉยใช่ไหม อุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ย ๆ ๆ ๆอุ๊ย
โอ้ยมันขู่มันขู่มันขู่มัน
โอ้
อาจารย์ๆ
ขู่
ๆ
โอ้
อะไรอ่ะ
งูแกนั่นแหละกัน
โอ้ ทุกคนทุกคนทุกออกไปจากห้องนี้ก่อนมันมันมันน่าจะดุแล้วอ่ะ
ว้าย ว้าย เฮ้ย
นั่นโอเคโอเคเดี๋ยวไปหาของป้องกันตัวก่อนแป๊บนึงนั่น
อาจารย์
ว้ายหมาป่า
ไอ้
แป๊บนึง
บ้า
งู
อาจารย์
คลั่ง
นะ
เดี๋ยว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 ครูเดี๋ยวครูจะเอาถังออกซิเจนที่ข้ามเองนะนี่มันมันดุมากใช่ไหมดุมากใช่ไหมไหน
งูบ้าคลั่ง งูบ้าคลั่ง
ไหนหวานมันเร็ว
ไหนไหน ไหน
นี่
อ้าว ไม่ได้อยู่ข้างนี้เหรอ?
นี่ไม่ไม่เราเรามันดุอ่ะ
เดี๋ยวเขาเอากล้อง เดี๋ยวเขาเอากล้องนี้ไป อ่า เอาไปไหน ไปไหนแล้ววะ
อ่ะนี่ไงกล้องเด็กๆหลบอยู่ในห้องนี้เด็กๆเข้าใจไหม
โอเคเขาจะเอาไปซ่อนเอง
ครับ
ใช่อย่าดื้อ
เข้าใจครับ
ถ้ามันกัดทีนึงนี่คือเจ็บเลยนะแบบต้องไปโรงพยาบาลนะเข้าใจไหม
แล้วกัน ไม่ใช่แค่เจ็บนะ
อา
แต่ว่าอาจจะมากกว่านั้นก็ได้
อาจจะตายเลยนะ
อืมผมไม่อยาก
ใช่
อือ น่า
ตาย
ไปหวาน
ไหน
กลัว
มาไอ้งูตัวดีอยู่ไหนเอ่ยไหน
ไปไหนแล้ว มันขู่ฟ่อ ๆ ด้วย อะไรก็ไม่รู้
ขู่ฟอฟอขู่ทำไม
ไหน เฮ้ยแล้วไอ้งูตัวดีมันไปไหนแล้ว
แกแกแก ไม่รู้เหมือนกันเออห้องนี้หรือเปล่าเนี่ยหาตั้งนานแล้วหาไม่เจอหายไปไหนวะเนี่ย
โอ๊ย ไม่เห็นเลยอะ นั่นดิ อย่าบอกว่ามันแบบกลับลิฟต์ไปแล้วอะ
อาจจะ อาจจะอยู่ห้องเดิมก็ได้หวานมาเร็ว
โอเค ๆ ถือดีๆเอา
เอ้ย
อ การ์ดอันนี้อะ
โอ้ย
อะไรอะ
โอ้หวานมันมันมัน
อะไรอะ
ทำทำไมมันมันใช่อย่างที่ฉันคิดไหมเนี่ย
อะไรอะ
โอ้ยหวานเป็นกลายพันธุ์หวานหวานหวานกลายพันธุ์เด็ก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 ไปขึ้นลิฟต์เด็กเด็กไปขึ้นลิฟต์เร็ว
ไหนอะ
อาจารย์
ไปขึ้นลิฟต์เด็ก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 ไปขึ้นลิฟต์เด็ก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 มาเร็วเด็ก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 
อาจารย์โอ้อาจารย์ อาจารย์ ตัวใหญ่จัง
โอ้ยโอ้ยงูงู
<laughs>
โอ้ย